สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะครับ ก็มาพบกับผมเปอร์บ้านบึงนะครับ ก็ เช่นเคยนะครับ ก็มีเรื่องราว มีพระเครื่องนะครับ มาส่องกันอีกเช่นเคยนะครับ นี่ มีพระเครื่องมาส่องกันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม วันนี้เป็นเหรียญ หวังว่านี่ทุกคนคงรู้จักนะครับ เดี๋ยวผมปัดฝุ่นแป๊บนึงนะครับ ก็คิดว่าทุกคนคงรู้จักนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เหรียญของท่านนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลของท่านนะครับ ก็ เป็นที่รู้จักกัน นิยมสากลนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เป็นที่รู้จักและก็นิยมสากลกันไปแล้วนะครับสำหรับหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับ นี่ ก็วัตถุมงคลของท่านแต่ละรุ่นก็ราคาก็ทะยานนะครับ ทะยานขึ้นนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ อย่างรวดเร็ว ด้วยบารมีด้วยแรงศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็เลยทำให้วัตถุมงคลของท่านแพงขึ้นนะครับ ราคาขยับขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ภายในปี 2 ปีนะครับ ก็ ถ้าเป็นเหรียญรูปเหมือนท่านทุกวันนี้ก็หมื่นทุกเหรียญนะครับ ราคาขึ้นหลักหมื่นหมดแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นเหรียญก็เรียกเหรียญโภคทรัพย์นะครับ เหรียญโภคทรัพย์นะครับ เป็นเหรียญโภคทรัพย์ก็ราคาก็ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ เหรียญโภคทรัพย์นะครับ ก็สร้างไม่แน่ใจสร้างปี 43 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมก็ไม่แม่นเรื่องพวก จำนวนการสร้างแล้วก็วิธีประวัติการสร้างเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าแท้นะครับ เอาเป็นว่าส่องแล้วแท้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าแบบดูยังไงให้แท้แล้วกันนะครับ เอามาแบ่งปันความรู้นะครับ แบบว่าดูยังไงให้แท้ดูยังไงให้ ซื้อขายได้แล้วกันนะครับเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ส่วนประวัติเรื่องราวก็FC ก็ไปลองหาดูนะครับ ตามเน็ตตาม Google อะไรต่างๆ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ โอเคนะครับ <coughs> นี่ เหรียญนี้นะครับ ไม่มีโค้ดนะครับเหรียญนี้นะครับ ก็ จะมีทั้งเหรียญมีโค้ดและไม่มีโค้ดนะครับ โค้ดส่วนมากจะต่อตรงนี้นะครับ จะมี2-3โค้ด2โค้ดนะครับ ที่เห็นนะจะมีโค้ดดอกไม้โค้ด ตุมมะนะครับไม่แน่ใจ มีโค้ดเดียวบ้าง2โค้ด3โค้ดแล้วแต่นะครับ ก็จะมาตอกเพิ่มตรงนี้ก็มีนะครับ ก็มีหลายโค้ดนะครับ แต่ส่วนมากที่เจอจะมีโค้ดเดียวตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีโค้ดแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีโค้ดมาเพิ่มอีกก็ถือว่า เป็น option อีกแล้วกันนะครับ option นะครับก็แถมกันนะครับนี่ เหรียญนี้ก็ไม่มีโค้ดนะไม่มีโค้ดนะครับเสียดายไม่มีโค้ดราคาก็จะถูกลงมานะครับ แต่เป็นว่าแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายแบบนี้นะครับ คือ เหรียญรุ่นนี้จะมีลักษณะพิเศษคือผิวนะครับถ้ามีผิวแบบนี้นะครับ ถ้ามีผิวพรรณเป็นเงาๆเป็นแบบ ลุ้งๆนะครับลุ้งๆแบบนี้ส่วนมากก็ จะแท้เลยนะครับนี่ ของเก๊เขาจะทำออกมาคล้ายๆดำๆหน่อยนะครับจะเป็นดำๆหน่อยนะครับด้านๆผิวด้านๆผิวดำๆหน่อยนะครับ นี่ก็ไม่มีสีสันนะของเก๊นะครับแต่ของแท้ก็จะมีสีสันแบบนี้นะครับ โอเคโดยรวมก็ ดูนะครับดูลักษณะใบหน้าของ นี่รูปแบบเหรียญรูปแบบเหรียญเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่ความเรียบตึงเหรียญนี้ด้านบนจะอุ้มๆหน่อยนะครับจะไม่เรียบตึงไปแบบ อันนี้นะครับแต่เหรียญจะอุ้มๆนูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับ นูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับ คล้ายๆจะเป็นเหรียญบวมแต่ไม่บวมนะครับนี่ แล้วก็พื้นเหรียญต่างๆตัวหนังสือนี่จะคมชัดนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูอีกทีหลังนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นรูปคล้ายๆใบโพนะครับนี่ ส่วนด้านหลังนี่เรียบตึงเรียบแน่นเรียบพื้นเรียบตึงนะครับด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะอุ้มๆหน่อยนะครับผิวอุ้มๆขึ้นมาหน่อย นี่ นะครับมาปีมีระบุปีด้วยนะมีปี43นะปี43นะครับ นี่ ออกวัดป่าหนองลมนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับเสียเวลานะครับ ก็ตอนนี้ก็เล่นๆกันอยู่หลักพันนะแบบพัน กลางๆขึ้นไปนะไม่แน่ใจนะ นี่เดี๋ยว นี่ต้องดูความคมชัดนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเล่นเป็นบล็อกมือยาวมือสั้นนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยมือตรงนี้นะครับมือยาวมือสั้นนั้นผมเขาแยกบล็อกกันแล้วนะตัวนี้นะครับผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่นะไม่สายตรงด้วยนะครับ คือถ้าแท้ก็ซื้อ นะครับแบบนี้นะครับ จะคมชัดนะครับแบบนี้ เห็นไหมครับความคมชัดนะครับ จะคมชัดแบบนี้นะครับ นี่พื้นเหรียญนี่จะเรียบตึงนะครับเรียบตึงเลย ตามตัวหนังสือก็จะคมชัดแบบนี้นะครับ นี่ ไม่เบลอไม่บวมนะครับ นี่ตามถุงเงินถุงทองเนี้ยก็ดูมันจะ คมชัดแล้วกันนะครับคมชัด นี่คมชัดนะครับตัวหนังสือนี่คมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ นี่ ตัวหนังสือคมชัดนะครับนี่ตัวหนังสือคมชัด นี่ แล้วก็ ถ้าสังเกตดีๆนะครับจะเป็นมีเส้นรัศมีนะครับวิ่งเหมือนกับเหรียญปั๊มทั่วไปนะครับ แถวๆตามตัวหนังสือเนี่ยนะครับเนี่ยจะวิ่ง รอบเหรียญนะครับเดี๋ยวผม รอบเหรียญจะมีตัวหนังสือ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับจะเป็นเส้นรัศมีแตกกระจายจากตัวหนังสือ นี่รอบๆเหรียญเลยนะครับรอบๆเหรียญ ถ้าเราสังเกตดีๆเห็นไหมครับ นี่ผมจะพยายามทำให้เห็น ก็จะเหมือนกับเหรียญปั๊มทั่วไปนะครับเหรียญปั๊มทั่วไปนะครับจะมีเส้นรัศมีวิ่ง แผ่กระจายนะครับจากด้านในออกด้านนอก เนี่ย สังเกตดีๆจะมีนะครับ พระเก๊ส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะครับพระเก๊เนี่ย จะไม่มีนะครับสังเกต นี่ เห็นไหมครับจุดกลมๆแล้วก็จะมีเส้นรัศมีวิ่งไปหาขอบเหรียญ นี่ ตรงนี้เป็นปั๊มแบบขยื่นคล้ายๆปั๊ม ขยื่นออกมาขอบปิ้นออกมานะครับ ทำให้ดูง่ายเป็นเหรียญปั๊มนะครับนี่ ทำให้ดูง่ายนะครับเกิดจาก การปั๊มนะครับ โอเคนะครับแล้วดูด้านหลังต่อ ด้านหลังนะครับ นี่คมชัดนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับถ้าเราสังเกตดีๆตามพื้นเหรียญจะมีคล้ายๆเป็นเส้นแตกๆจะมีเส้นแตกๆนะครับเนี่ย ในใบโพก็จะมีนะครับแล้วก็ ข้างนอกก็จะมีนะครับเป็นเส้นแตกๆเส้นเล็กๆนะครับนี่เดี๋ยว นี่นะครับดูสังเกตดูนะครับจะมีเส้นแตกๆนี่ สังเกตดีๆนะครับ นี่เห็นไหมครับเห็นไหม จะมีเส้นแตกๆนี่แล้วก็ตัวหนังสือในคมชัด นี่ เห็นไหมครับด้านนอกก็จะมีเหมือนกันนะครับนี่ เนี่ยเป็นด้านหลังจะมีเห็นจะเป็น ในพื้นเหรียญนะจะมีนะครับ แล้วก็ตามตัวหนังสือจะมีเส้นรัศมีเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยดูควบคู่กันไปเลยนะครับตามขอบเหรียญเนี่ยตามตัวหนังสือเนี่ยจะมีเส้นรัศมีวิ่งมาหาขอบเหรียญเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยาก นะครับเนี่ย นี่ บางทีผมก็ไม่รู้จะดูตำหนิเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ดูตำหนินะครับ ไม่รู้ตำหนิอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่า บางทีเราก็จำไม่ได้นะครับตำหนินะครับแต่ว่าเราอาศัยจดจำแบบนี้นะครับมีเส้นรัศมีแบบนี้ตัวหนังสือคมๆแบบนี้ ก็โอกาสแท้แล้วนะครับพระนะครับ นี่แล้วก็สำคัญเหรียญนี้นะครับจะมีตรงพื้นเหรียญจะมีเห็นไหมครับเป็นเส้นเป็นเส้นนะในใบโพธิ์นะ เนี่ย แบบนี้ก็แท้แล้วนะครับ โอเคนะครับแล้วก็สุดท้ายตัวตัดนี่ ตัวตัดจะเรียบๆนิดนึงนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ สังเกตแถวๆนี้จะมีรอยฉีกขาดนะครับรอบเหรียญนะครับด้านล่างจะมีรอยฉีกขาด ตัวนี้หน้าเหรียญนะครับหน้าเหรียญนี้ นี่หลังเหรียญ จะมีรอยฉีกขาด นี่ ผมจะให้ดูรอบๆนะครับนี่จำตัวตัดให้แม่นนะครับ จำตัวตัดให้ได้นะครับจำได้แล้วก็ไม่ยากนะครับ ดูตัวตัดทีเดียวจบเลยนะครับถ้าจำตัวตัดได้นะครับเพราะตัวตัด เก๊ทำไม่ได้นะครับตัวตัดนี่เก๊ทำไม่ได้เลยไม่มีทางทำได้เลยนะครับ นี่ โอเคนะครับนี่แบบนี้นะครับหวังว่า FC คงจะ มีความรู้นะครับเกี่ยวกับเหรียญโภคทรัพย์หลวงปู่หมุนนะครับ ก็ใครที่เจอนะครับ หรืออยากจะแบ่งขายผมก็ยินดีรับเช่านะครับยินดีรับเช่านะครับราคาน่าอยู่หลักพันกลางๆนะครับผมไม่แน่ใจราคา นะครับ เพราะว่าราคาบางทีเราก็ตามไม่ทันนะครับตามภาพไม่ทัน โอเคนะครับก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ